แกรนด์เดินมาหรือเปล่า วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์นะครับที่อ่าเหล่ามิสแกรนด์เนี่ยเขาก็ทำ
เออ
business มาตลอดนะครับ แล้วก็อ่าใครนะครับที่อยากเจอ top สิบเอ็ด นะครับมิสแกรนด์คนล่าสุดนะครับ ต้องบอกว่าทีมเนี่ยปังแน่นอน แล้วมีประสบการณ์ขายเยอะมากๆเลยทุกคนยอดขายของมิสแกรนด์เยอะด้วยเช่นกันนะครับคุณปุ่น
แฟนคลับทางนี้มารอเจอไหมคะ มารอเจอใครไหมคะ เออ มารอเจอนะคะวันนี้นะคะก็รับรองได้เลยว่าวันนี้ยิ่งใหญ่นะคะ
ว้าว
ทั้งบริเวณที่อยู่ที่ ไอ ที Square แห่งนี้นะคะแล้วก็ผู้ชมทางเพจด้วยนะคะ เอาละค่ะ คุณมิกกับคุณวันคะ เราสามคนจะลุยกันเองสามคนเลยเหรอคะ
ได้ค่ะไม่
ไม่ได้เนอะไม่ได้เนอะเราก็ต้องมีทีมแข็งทีมแกร่งของเราเช่นเดียวกันนะคะ
แน่นอนครับในการจัดงานครั้งหนึ่งเนี่ยคุณวันเนี่ยที่เป็น พี ดี ที่แข็งแกร่งอยู่แล้วเนี่ยก็ยังสามารถอ่าไลฟ์สดทำงานได้ทุกอย่างใช่ไหมครับแต่อาจจะทำคนเดียวไม่ได้มิกกับคุณปุ่นนะครับที่มีความสามารถทางด้านครีเอทีฟหรือ creator ต่างๆครับก็อาจจะทำไม่ได้พวกเรามีทีมงานครับคุณปุ่น
ค่ะ พร้อมหรือยังคะ อยากเจอทีมงานทีมแข่งของเราหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะท่านที่หนึ่งนะคะ ขอเรียนเชิญพบกับคุณหนึ่งทัชกรมหัดเดชกุลนะคะ ผู้จัดการกองประกวดของเรานั่นเองค่ะเรียนเชิญคุณหนึ่งค่ะ
ท่านต่อไปกันเลยนะครับ คุณน้ำที่คำพรโชคสิริอนันต์ชัย ผู้จัดการกองประกวด Miss Miss Universe SAMUT SAKHON BUENG KAN ครับ
และท่านต่อไปนะคะ ขอพบกับคุณเกตปาริตาโพทอง Marketing Director ของเรานั่นเองค่ะเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมกันสักนิดนึงนะคะ สักครู่นะคะ พร้อมไหมคะทุกท่าน
ข้างหลังด้วยข้างหลังด้วย